คนดู แม่งมาอีกแล้ว ไอเกม Dangerous Bike นะมันมาอีกแล้ว มาคืนนี้ผมอัดต่อจากคลิปนั้นเลยนะ เราอย่าไปกลัวเราอย่าไปหยองเราได้มาโลก2อะนะ โลก2ดูไม่ยากนะดูไม่ยากนะ ผมเห็นคนเล่นผ่านง่ายง่ายแต่คนแม่งเยอะว่ะ คนเยอะมันจะทำให้เราเล่นยากนะ มาผมจะไม่หัวร้อนละ ผมจะเล่นดีๆเล่นสนุกๆเอาใจทุกคน นาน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 กูว่าแล้วต้องมีแบบนี้ในพวกนี้มันขับช้านะ นี่ไอ้ด้านหลังผมก็มานะ โอเค เฮ้ยมันตกต่อหน้าผมเลยเห็นป่ะเมื่อกี้ทุกคน ชิบหายแล้วกูก็เป็นคนต่อไปไอ้สัตว์เอ้ย วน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  วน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  มาดิ เอ้ยไอ้หนุ่มเทสดีออกไปน้องกูจะแซงมึง เลิบ หลบ เฮ้ย ไอ้เฮียมึงใส่เฮียอะไรบนหัวน่ะเฮ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิอันนี้กูไม่ผ่านหรอกกูจะมาเกลียนพวกมึงเข้าใจปะ นี่ผมจะอยู่ตรงนี้นะ มันตามมามันไม่ตามมาวะ ดูทำไมเขาผ่านง่ายง่ายกันวะ น่าจะมี checkpoint นะ checkpoint อยู่ที่ 3,000 ให้ผมเดา โอ้นูน มาแล้วมาแล้ว Milky Way Milky Way คือทางช้างเผือกนะความรู้นะคนดู Milky Way คือทางช้างเผือก ผมได้มา 2,200 ละ มอไซค์ผมรู้สึกว่ามัน อุ้ย ซื้อมามันก็ไม่มีอะไรเดียวมันเป็นแค่สีเฉยๆ Buy save point กูมี3,200ครับน้องมึงให้กูซื้อ มึงให้กูเอาอีก 1,800 มาจากไหน ไอ้ผมอยู่ไหนวะผมอยู่ไหนวะอ๋อผมอยู่นี่ แต่จริง buy checkpoint น่ะเราควรจะซื้อนะ เนี่ยไอ้ผมว่าไอ้นี่มันจะขับกวนตีนเว้ย โอ้โหอะไรมึงเนี่ย อะไรมึงขับเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยคนเริ่มออกคนเริ่มเอ้ยคนเริ่มออกคนเริ่มออกนะ เนี่ยดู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 มันจะโชว์อะไรวะผมดูนะมันจะโชว์อะไรวะผมดูนะ เนี่ย กูไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย อันนี้ผมไม่ได้เซตผมนะคนดูมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วพอเซตผมขึ้นมาเฉย แต่คนก็หาว่าผมแอคอาร์สมาร์ทดอกอีกน่าหนกูเจออีกแล้วเจอแบบ หรือมันเน็ตมันไม่ดีวะ เห็นปะมันค่อยๆไปอ่ะ เออผมว่าโอ้ย ลื่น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  กูไปก่อนแล้วกัน มาเล่นสกีเลยนะ แบบนี้ดีกว่าอุ้ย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 ใจเย็นไอ้บ่าวน้องบ่าวใจเย็นนี้ใจเย็นนะไอ้ดาว ใจเย็นนะน้องบ่าว Let's go อุ้ยใจเย็นนะน้องบ่าว ใจเย็นนะน้องบ่าว ทุกคนเชื่อไหม ผมเสียเงินกับไม่ใช่ผมเสีย Robux กับไอ้สองเกมเฮียนี่อ่ะ500แล้วนะไอ้เกมอินเดียก็หมดแล้ว ไอ้อันนี้ก็หมดอีก ไม่ถึง500หรอก ก็หมดกับมันเยอะหมดตูดอะหมดตูด เข้าใจปะอยู่เนาะหมดตูดอะหมดกับเกมเฮียนี่อะหมดตูดอะ ไม่ดีนะที่แบบ มันไม่ปล่อย มันเร่งลงเอง แบบ ตรงเนินอะ ถ้าเราไม่กดขยับอะไรมันก็ไม่ลงนะ checkpoint เว้ย checkpoint คนดู checkpoint checkpoint แรกอี ดูนึงนะ คนดูได้ยินเสียงปะ ไปหนึ่งสองสาม อุ้ย Mountain Dew Mountain Iceberg Mountain Iceberg Mountain Iceberg Mount Everest Mount K2 Mickey Mouse เอ้ย อะไรวะ สงสัยคนสร้างเกมลืมต่อบล็อกเมื่อกี้นะ ใจเย็นๆสิ ค่อยๆรีบขับ ไม่ต้องรีบร้อน นั่นๆ เฮ้ย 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 เหี้ยอะไรของมันนะ เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย รีบไปก่อนเลย แม่งยังมึนๆนะ ไอ้พวกแค่นี้เนี่ย มันจะกลับไปรับใครวะ ไปเว้ย อารมณ์ดีเว้ย ผมบอกแล้วเกมนี้อะ เอาจริงๆเกมพวกนี้นะ ต้องแบบถอดสมองเลยนะ อย่าอารมณ์เสียหัวร้อนหัวเสียอะไรนะ เราต้องแบบ ค่อยๆปล่อยตามโฟลว์อะไรแบบนี้นะ ผมยังไม่รู้นะว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้นะเกมมันจะอัปเดตยังนะ ว่าลงคลิปนี้ก็อีกทีอาทิตย์หน้านะ ตอนนี้วันที่ 17 วันศุกร์ วันที่ศุกร์ที่ 17 ผมน่าจะลงอีกทีพฤหัสไม่ก็ศุกร์หน้าเลยอะ ทำไมไม่ง่ายกว่าอันแรกวะ ไอ้ Milky Way Let's go ชวนเธอมาขยับเข้า in my phone เพลงชื่ออะไรวะ อยากยิ่งใหญ่ อยากเป็นเศรษฐี อยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเลย ศิลปินดารา เอ้ย คนดูชนะอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวได้ถ่ายต่อดีกว่า เอาเหี้ยมึง โอ้ มึงกลับรถแสดงว่ากูนึกว่ามึงเป็นรถใหญ่ อันนี้กัน แต่มานะ มึงมา มึงใครเนี่ย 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 ออกไปไกล นี่ อะไร อะไร บ่นอะไรมึง มันบ่นอะไรวะ โอเค แล้วก็จบไปเหรอ แล้วข้อนี้ล่ะ จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เกมนี้ โอเค เกมนี้โคตรง่าย โคตรเร็วเลย โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์ได้ด้วยนะ ไม่ไหวละ ปวดคอปวดไหล่ แม่งเกร็งทั้งตัวเลยเล่นเกมนี้ ไปละทุกคนดู บ๊ายบาย เจอกัน